ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับในช่องPAARMX กลับมาอีกแล้วครับสำหรับคลิปดักในวันนี้เนี่ยผมได้จุดดักจุดใหม่มาอีกแล้วและจุดนั้นเนี่ยก็จะเป็นโรงรถที่อยู่ด้านข้างของคอกม้านั่นเองนะครับผมบอกเลยครับว่าจุดนี้เนี่ยดักคนได้ดีมากๆแต่ก่อนจะไปรับชมกันเนี่ยตอนนี้ทางเกมได้มีมีดใหม่เข้ามาขายครับซึ่งมีดนั้นเนี่ยมีชื่อว่าอสรพิษทองแดงเล่มนี้เลยนะครับผมโคตรเท่และแอนิเมชันตอนถือเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับอารมณ์เหมือนไขควงของเด็กช่างอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันตอนฟันกันดีกว่าครับว่าจะเป็นแบบไหน อ๋อ ก็จะเป็นแบบว่าแทงนะครับผม3ที และตอนสับมีดเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นแบบว่าควงมีดนะครับผม โอ้อันนี้เท่ อันนี้เท่ และแบบสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นโชว์อาวุธนะครับผมก็จะประมาณนี้เลย เฮ้ยมีเสียงด้วยนะ โอ้โห เท่ว่ะ และราคาเหมาของตู้นี้เนี่ยก็อยู่ที่ราคา 2,599 บาท.00 สตางค์นะครับผม ไปจัดได้ที่ CGOTH ลิงก์เนี่ยอยู่ใต้คลิป แล้วก็ดูเหมือนว่าทางเกมเนี่ยจะมีอีเวนต์แจกของให้เราด้วยนะครับ เหมือนจะแบบว่า login ประจำวันแบบนี้ปะนี่ไงครับได้กุญแจ2ดอกนะ แล้วก็ได้การ์ดที่เอาไว้เปิดการ์ดฟ้าการ์ดเหลืองด้วยนะครับ คุ้มนะครับอีเวนต์นี้ แล้วก็เมื่อกี้เหมือนผมจะเห็นแจก skin ปืนด้วยนะ นี่ไงครับเป็น AKM นะ skin เหมือนกับ M4 นั้นเลยนะครับผมสวยนะสวยนะ skin นี้ AK อันนี้นี่ได้ถาวรเลยนะครับ แค่ทำภารกิจตามนี้เลยนะ นี่ครับหน้าตา skin โอ้โหสวยนะของฟรี แล้วก่อนจะเริ่มรับชมคลิปเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่า CGOTH ร้านเติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัยไวหายห่วง ใช้เพียงแค่เลข UID และมีโปรโมชั่นให้ร่วมสนุกอีกมากมาย อย่าลืมไปใช้บริการกันล่ะ ลิงก์อยู่ใต้คลิป เปิดมาเกมแรกเนี่ยเกมนี้เหลือเวลา 16 นาทีครับ ในที่สุดเนี่ยก็มีคนมาแล้วล่ะครับ อุ้ย เหมือนมีคนวิ่งมาครับทุกคน
อาจารย์
ตายครับผม มายังไงครับเนี่ย เหมือนจะตัวเดียวด้วยนะ เหลือ 15 นาทีนะครับ เก็บของเลยดีกว่าวะ โอ้ MK 2กระบอก What the fuck ปอกระดิ่งดำครับ บวกมาครับ ต้องเอาของย้ายมานี่ครับ M62 ไปแล้วจ้า อุ้ย ตรงนี้มีศพอีกครับ ตรงนี้มีปืนอีก อ๋อ ปืนนี้แกะของแต่งไปแล้วครับ M4 ส่วนตัวนี้มีอะไรอ่ะ ก็เป็นเซตที่เก็บไปแล้วนะครับ แต่ยังเก็บไม่หมดนะเนี่ย มายังเหลือหน้ากากไว้น่ะ ขายได้ครับ ผมเอาก่อนตัวนี้ไปดีกว่า โอเค เฮ้ย โอ้โห มีเสียงปืนในเมืองเฉย What the fuck มีคลื่นหน้าแล้วครับเมื่อกี้ เฮ้ย คนวิ่งไปออก จะต่อหน้าต่อตาเลย โอ้โห หลบหลังกล้องไปแล้วครับ โอ้โห เขารอดน้ำมือเราไปได้ว่ะ รอแอบบ้าง โอเค ของที่ได้มาก็เยอะนะครับตอนนี้ เยอะมากเลยด้วย ยิงตัวเดียวเอง รอดครับผม 580,000นะครับผม 1 คิว เสียดายว่าตัวที่วิ่งมาออกแม่งเขาหลบมุมพอดี เรามาต่อในเกมนี้ดีกว่าครับ เกมนี้เนี่ยผ่านไปได้ไม่นานครับ เหลือเวลา 32 นาทีกว่าๆดูเหมือนว่าจะมีตี้ใหญ่มาเลยล่ะครับ เฮ้ย เฮ้ย มีเสียงเดินอยู่ข้างบนครับ บนคอกมามีคน แล้วก็มีเสียงปูสโมก เหมือนจะมาครับ อุ้ย จะวิ่งผ่านหลังผมไปเลย สองตัวครับ ตายหนึ่ง ตายสอง โอ้เยอะว่ะ ต้องเปลี่ยนจุดเล่นแล้วครับ เล่นตรงนี้แล้วกัน พาตัด ตัวซ้ายดันมาครับ ตายสาม ตัวเดียวครับ ตายสี่ โอ้โห เดี๋ยวเก็บปืนนี้กันมาเคลียร์ก่อนครับ กระสุนแพงจัดเลยที03อะ เอวันโอเค โอเค AK12 ว่ะ AK12 ครับมันยังขายได้อยู่ปะตัวนี้ปืนอะไรเอ่ยปอครับผมโหแต่งโคตรสวยเป๋าโอ เกาะ50ตัวนี้ SVD ครับผมโอ้โห ว่าแล้วเขาทำไมค่อยๆแง้มมา ผมไปออกดีกว่าวะ ทางออกอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เฮ้ย มีคลื่นมา หลังจากที่ผมเก็บของเสร็จแล้วเนี่ยผมกะว่าจะไปออกครับแต่ในตอนนี้เนี่ยเหมือนจะมีคนดันมาจากฝั่งนู้นแบบนี้เนี่ยเพลงมา
What? What the fuck?
ตายหนึ่งจับตัวช้าหนึ่งนาย
Nice.
ไปแล้วจ้า ผมไม่รอดแน่เลย ทุกคน
สวัสดีครับ
ว้าโอ้ยิงไปตั้ง5ตัวแล้วครับนี่ครับ1 2โอ้โหดูดิ3 4 5โอ้โหถ้าดักแล้วเจออย่างนี้ก็ตัวใครตัวมันเด้อ <laughs> เรามาต่อในเกมนี้ดีกว่าครับเกมนี้เนี่ยผมเกิดใกล้ครับผมก็เลยจะขึ้นไปเปิดเซฟดูซะหน่อย ระหว่างที่ผมกำลังค้นของอยู่เนี่ยเหมือนว่าจะมีคนวิ่งมาครับ เฮ้ยคนนี้หว่าครับทุกคน ตาย เอ้า ยังไม่ทันดักเลยครับก็มีคนมาให้ยิงซะแล้ว ตัวเดียวปะ น่าจะมาตัวเดียวนะครับ โอ้โห MK ปะเนี่ย โอ้โหใช่เลยครับ รีบเก็บรีบไปดักดีกว่า
A few minutes later.
หลังจากที่ผมเก็บของเสร็จเนี่ยผมก็มานั่งดักต่อครับเวลาผ่านไปได้ไม่นานครับเหมือนจะมีคนมาอีกแล้ว อุ้ย เหมือนจะเป็นคนครับผม ด้านบนตัวหนึ่งครับ ด้านล่างอีกตัวหนึ่ง ตายหนึ่งครับ เวละปูสโมก่อน ยังเหลืออีก2ตัวเลยนะครับ ฟังจากคลื่นเสียง วู้ Thermal วะ สายสองครับเหลือตัวเดียว สายสามครับ มาดิเหมือนจะหมดตี้นะครับผม หมดตี้ครับหมดตี้หมดตี้หมดตี้อุ้ยแรงนะครับ T03 เนี่ยทำเป็นเล่นไปไม่แปลกใจนะครับทำไมกระสุนแพง โอเค ผมว่าเราไปเก็บของได้เลยนะครับเนี่ย ไป รีบเก็บรีบไปเคลียร์ข้างในนั้นดีกว่าครับ แค่นี้ก็อิ่มแล้วเนี่ยเอาตรงๆอ่ะ โอ้เกาะร้อยด้วยนะครับ เหมือนผมจะเห็นกระเป๋าใหญ่ตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอวะ นี่ไงเป๋า40โอ้โห อย่านักฟาร์มดีกว่า วันนี้ M4 ครับผม โอ้โหของม่วงเต็มกระเป๋าเลยของม่วงทิ้งนะครับ อันนี้ใส่นี่เอาดิกดำใส่ เอากระเป๋าขึ้นชั้นหนึ่งจึ๊บ จึ๊บจึ๊บโอเคมีดิกดำอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวดิกดำตัวนี้เอามาใส่ก็ได้นะครับเนี่ย เฮ้ยเหมือนจะมีสไนอยู่ตรงกลางว่ะ M4 แกะของแต่งมาครับ A1 โคตรเยอะเลยครับบอกเลย โอ้ลืมไปมีของตรงนี้อีกนี่ว่า ยิบหายแล้วครับ โอเค ของไม่สำคัญทิ้งให้หมดครับ AR57 นี้ไม่เอานะครับ ไม่เอาก็แกะของแต่งมา ไว้ MK มา โอเค ยาฟ้ายาแดง แล้วก็ไปออกดีกว่าครับ โอเคถึงที่หมายแล้วครับผมยา นี่ครับของที่เราได้มา โคตรเต็มมาผมบอกเลยกระสุนก็เต็มเซฟโอ้โห โอ้ my god 703,000ครับผมยิงไป4คิว เรามาต่อในเกมนี้ดีกว่าครับเกมนี้เนี่ยเหลือเวลาเกือบ17นาทีเหมือนจะมีคนมาออกเงิน 6,000 มีคนกดออกครับ มีคนสับออกนะครับไม่รู้จะวิ่งทันบ่ ปักยาแดงไปเลยแล้วกัน40 วิ
ผมเนี่ยรีบซอยเกียร์หมามาเลยครับแต่พอมาถึงเนี่ยดูเหมือนตี้นี้จะเป็นงานครับปูสโมกออกซะด้วยตอนนี้เนี่ยผมกะจะวิ่งไปออกเลยครับกะจะรีเกมใหม่แต่เหมือนโชคชะตาเนี่ยจะพาผมมาเจอกับสิ่งนี้
โอ้ไม่ทันนะครับ โอ้ย เปิดก่อนได้ปูดรู้จักอะ เปิดก่อนได้ปูดรู้จักอะเปิดก่อนได้ปูดรู้จักปะ โอ้โห นั่นแน่จับคนช้าหนึ่งนายครับผม
โชคดีครับที่เขายิงผมไม่โดนศพตรงนี้เนี่ยเต็มเลยครับเดี๋ยวเราไปคัดของกันเลยดีกว่า
ศพเต็มเลยว่าตรงเนี้ยครับโอ้โหดูปืนดิ อะไรครับเนี่ย อือหือ MK4 AX บัจจ้า เคลียร์ของเลยแล้วกันครับ MK อันนี้น่าจะมาได้แก้ของแต่งนะครับ บอกเลยว่าเต็มแน่นอน ของอะ เป่าโอตรงนี้ อุ้ยของแดงปะเนี่ย อ๋อไม่ใช่ครับเป็นปืนนะ RPK ว่ะโอนี้ยึดมา ผมต้องเอา AX กลับดีวะ ของดีขนาดนี้ ของแพงครับ AX เนี่ยกระบอกนี้เท่าไหร่ กระบอกนี้ 95,000 เองแกะของแต่งมาครับ โอเคครับผมน่าจะรอดนะเกมนี้ชึบนี่ครับของที่ผมได้มา บอกเลยว่าจุกๆครับ อือหือยิงตัวเดียวเอง <laughs> รอดครับผม 990,000 นะผมยิงหนึ่งตัว
เรามาต่อในเกมนี้ดีกว่าครับเกมนี้เนี่ยเหลือเวลา5นาทีกว่าๆไม่มีใครมาเลยครับผมเลยกะว่าจะไปหาเก็บของเหลือออกแต่ผมบอกเลยครับว่าเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่ผมรวยที่สุดในคลิปนี้เลย
ไม่มีใครมาเลยเว้ย เฮ้ย ตายครับ เอา ผมกำลังจะวิ่งไปออกนะครับเนี่ยอุ้ย เหมือนจะมาตัวเดียวนะครับเนี่ย รีบเก็บรีบไปดีกว่าครับ3 นาทีอุ้ยเซต thermal นะ โอ้ H4 2กระบอกนะครับ โอ้ my god motherfucker man ชิปหายแล้วครับ เอาไปยังไงทันวะ อุ้ยของแดง โอ้ what the fuck man เวลาจะไม่ทันเอานะครับ ขออนุญาตฉีดหลอดแดง ไปครับ3 นาทีกระทั่งออกกี่เมตรเนี่ย400 เมตรทันนะครับทันนะครับ ของแดงนอก safe แบบนี้แสดงว่าใน safe เขาเป็น thermal แน่นอนครับ ใน safe น่าจะเต็มไปด้วย thermal ครับ แล้วก็ของแดงไว้นอก safe แล้วผมวิ่งมาพอดีอะ <laughs> โคตรโชคร้ายเลยคนนั้นอะ M995 ครับเต็ม max ก็บอกนี้เหลือครึ่งเดียวโอ้โหไปแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณครับ รู้1 kill ครับโอ้โห1,800,000เพิ่งเห็น นี่ครับของโอ้โห พวกอันนี้เต็มเลยนะครับเนี่ย ดูนี้กระสุนอะไรโอ้โห62ในกระเป๋านี้ มีเหล็ก2อันนะครับ อันนี้ประมาณนี้ อีกอันนึงก็มีหมวก thermal อีกอันนึงแต่ไม่มี thermal นะครับโอเค โอ้ของเยอะดีนี่หว่า
เรามาต่อในเกมนี้ดีกว่าครับเกมนี้เนี่ยเหลือเวลา25นาทีกว่าๆครับในที่สุดเนี่ยก็เหมือนจะมีคนมาเปิด safe ที่คอกม้า
เฮ้ย เหมือนจะมีคนมาครับ อุ้ย เขาระวังตัวเป๋าใหญ่ด้วยนะครับ ตายหนึ่ง เฮ้ยตายเลยครับ อันนา ไปดูของดีกว่าครับ ผมว่าเขาน่าจะมีตัวเดียวนะผมเห็นคลื่นเดียวอะ เก็บเลยละกันครับ โอ้โห MK เหมือนจะเป็นเซต T7 หรือเปล่า ไม่รู้นะครับอันนี้ บ่ายยงบา เนี่ยมุมผมนี่ครับโดดขึ้นล้อนะ ปึ๊บ นี่ เรานั่งอยู่ตรงนี้ โคตรชิล เดี๋ยวดูของดีกว่าครับ ของที่เราได้มา โอ้โห ส่วนใหญ่จะเป็นของบอทนะ A1
A few minutes later.
เหลือ5 นาทีแล้วครับผม ไม่มีคนมาเลย ผมว่าผมไปออกดีกว่าครับทางออกอยู่ตรงนู้นเลยไกลมาก ไปครับ
เฮ้ยคน ตาย เอ้า มาไงวะ ผมกำลังจะวิ่งไปออกเลยครับ โอ้ ขอบคุณครับ ขออนุญาตเก็บของเลยแล้วกันนะ ฟอนะครับผม นี่อะไร ย้ายดีกว่า คนปาสตันวะ คนแล้วครับ เพื่อนเขามา ผมต้องไปละ ผมต้องไปแล้วก็ดู หนีก่อนละกัน นี่นะครับ เวลาจะไม่พอ เราต้องไปออกไกลนะครับ ว้า กูแตก <laughs> เฮ้ย แล้วเขาออกตรงไหนกันวะ มันทันเหรอ โอ้โห โอ้เข้าหัวอีกนัดสุดท้าย